สวัสดีครับเพื่อนๆ Thai Marine นะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับผม วันนี้น้องชายเรานะครับผมเอาเรืออลูมิเนียมควีนเทคนะครับผมหัวใจจีนนี่เครื่อง Thai Marine เรานะครับ15แรงม้า4จังหวะนะครับผมเอามาติดตั้งชุดสตาร์ทไฟฟ้านะครับผม ชุดสตาร์ทไฟฟ้าของเรานะครับผม นี่ครับผมอุปกรณ์นี่งานมี QC งานดีนะนี่ครับผม อุปกรณ์ นี่ครับชุดสายไฟนี่ที่สำคัญ ไดสตาร์ท โอ้โห ตัวมันเริ่มเพิ่มเลย นี่ มียิงเลเซอร์ด้วยนะ บอกวันผลิตด้วยนะครับ F15 0124 นี่งานดีนะเพื่อน ไม่ใช่งานกะโหลกกะลากะล้องกะแล้งปลากระป๋องนะครับผม นี่นะครับดูไดสตาร์ทเรานะครับสินค้าของเรามีรับประกันด้วยนะครับเพื่อน ชุดสตาร์ทไฟฟ้านะครับผม4จังหวะก็จะมี15แรง20 25 30นะครับผม2จังหวะก็มีนะครับผมเพื่อนๆสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมสินค้ามีพร้อมจัดส่งครับเพื่อนๆเดี๋ยวลำนี้ไปติดตั้งให้น้องครับผมนี่เอาเรือมาไว้เอาเรือมาทิ้งไว้ให้เลยนะครับลูกค้าเรา ใจถึงทุกคน คนซื้อไม่ว่าคนว่าไม่ซื้อมันมีอย่างนี้จริงๆครับผม โอเคครับ เดี๋ยวรอชมผลงานติดตั้งชุดสตาร์ทไฟฟ้าของเราครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ